วันนี้นะคะมาพบกับ We Will Win รายการที่จะเปิดมุมมองการปั้นธุรกิจทำอย่างไรให้รอดและปัง
เติบโตมากับกางเกงยีนนะครับ ที่บ้านทำเกี่ยวกับกางเกงยีนได้กลิ่นสาบตลอดเวลาได้ยินเสียงเครื่องจักรอะไรเงี้ยครับ ในหัวสมองผมก็มีแต่ SELVEDGEWORK ครับ เวลากินข้าวกับเพื่อน เวลาทำอะไรเราพูดตลอดเวลาเลย 2 ปีเราก็ทำเสร็จมาเป็นแคตตาล็อกแล้วก็กระเป๋า ลุยวะเราก็เปิดร้านแรกตรงนั้น ก็กลายเป็นว่าเราแข่งกับแบรนด์ชั้นนำทั่วโลกหมดเลยครับ มันก็ภูมิใจนะอะไรเงี้ย
ค่ะ หลังจากนั้นมีอุปสรรคอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่ และก้าวต่อไปของ SELVEDGEWORK จะเป็นอย่างไร ขอต้อนรับคุณบูมอีกครั้งหนึ่งค่ะ คราวที่แล้วที่บูมบอกอาจารย์ว่านำกางเกงยีนไปขายตามบ้านเพื่อน แล้วพอประสบความสำเร็จในการขายเพื่อนๆได้แล้ว บูมก็คิดว่าจะมีหน้าร้าน
ก็เริ่มต้นจากถ้า branding เราเสร็จแล้วคอนเซปต์ทุกอย่างเสร็จ
ค่ะ
ต่อมาก็หาแบบแล้วก็หาผู้รับเหมาที่โอเค
ค่ะ
หาทำเลที่ดี เพราะว่าเราเปิดทีนึงมันลงทุนยาวแล้วครับ มันลงทุนอย่างน้อยก็ต้อง3 ปีก็ต้อง
ค่ะ
เล็งดีๆอะไรเงี้ยครับสำหรับคนอยากจะเปิด
ค่ะ ค่ะ ก็จะต้องมองระยะยาว ถ้าอยากจะเปิดหน้าร้าน แล้วก็จะต้องมองดูว่าทำเลอะไรตรงไหนและแบรนด์ของคุณหรือ Product ของคุณต้องเสร็จแล้ว
ต้องเสร็จแล้วใช่ ของผมโดนบังคับเปิด เพราะว่ามันเป็น custom แล้วมันต้องใช้ experience ในการซื้อแต่เดี๋ยวนี้สินค้าหลายอย่างไม่เปิดก็ดีครับ
ค่ะ
ไม่มีต้นทุน
เราก็จะพบว่ามีสาขาที่สยามสแควร์ ทำไมเลือกสยามสแควร์คะ
ผมอยากให้มันเป็น outdoor ครับ เหมือนเวลาไปเดินเมืองนอก แล้วมันมีแค่ที่เดียวในประเทศที่มันดูน่าจะใกล้เคียงกับที่ผมมองอยู่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเลือกสยามสแควร์ ตอนนี้ก็มาถึงร้านที่สยามนะครับ อันนี้จะเป็น flagship store แล้วก็จะเป็นร้านแรกของ SELVEDGEWORK ที่เราเปิด พอเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยีนก่อนเลย ก็จะบอกว่ายีนหนึ่งตัวเนี่ยมันประกอบด้วยชิ้นอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ ต่อมาก็3 rack นี้จะเป็น rack ready to wear ก็คือเป็นสิ่งที่ของที่ไม่ใช่สั่งตัดนะครับ ลูกค้าสามารถจับเลือกซื้อได้เลย อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่ของเราของปีนี้ ต่อมาถ้ายังไม่เคยเข้าร้าน ร้านของเราจะเป็นสั่งตัดกางเกงยีนนะครับ step แรกของเราก็คือจะเป็นการเลือกทรงก่อน อยากได้เอวสูงขึ้น อยากได้ขาสั้นลง อยากได้ขายาวขึ้นอย่างนี้ก็ปรับได้ พอเราเลือกทรงเสร็จต่อมาก็จะเป็นเลือกผ้า เราก็จะมีผ้า import มาจากญี่ปุ่นจากไทยด้วยจาก AMC แล้วก็จะมีผ้าจาก USA ก็คือของคนมิวที่ปิดลงไปแล้วเรายังมีเหลืออยู่บางโลนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวสนุกของเราแล้วก็คือตัว custom ครับ ลูกค้าสามารถ custom กระดุม material ต่างๆ กับเส้นด้ายเนี่ยลองมาดูได้ครับ ประมาณนี้แล้วพอเลือกทุกอย่างรายละเอียดเสร็จทุกอย่างในใบออเดอร์เราก็จะเขียนใบออเดอร์ให้เสร็จนะครับ พอเขียนใบออเดอร์เสร็จปุ๊บก็จะได้รับเป็นของตอนนี้นานหน่อยครับออเดอร์แน่นจะประมาณ 1 เดือน แต่ปกติจะอยู่ที่ 7-14 วัน ที่ร้านราคาเราจะเริ่มต้นที่ 6,900 ถึง 22,900 จะอยู่ที่รุ่นนะครับ ถ้าจะเป็นรุ่น 22,900 จะเป็นรุ่นญี่ปุ่น จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะแพงสุดครับ ขึ้นตัวอย่างที่ญี่ปุ่น ตัวนี้ผมบินไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปเจอคุณเคนตะครับ เขาเป็นช่างฝีมือ แล้วเราก็มาทำกางเกงยีนรุ่นพิเศษด้วยกัน ใช่ แล้วมาขายที่นี่ ก็จะได้เป็นกล่องไม้ อันนี้จะเป็นตัวพรีเมียมที่สุดของเรา
ทีนี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะช่วงแรกที่เราพอเปิดมาที่สยาม
ช่วงแรกดีมากเลยครับ
ค่ะ
ตอนนั้นไปขายเองไม่ขาดทุนแล้วก็แบบก็ไปเรื่อยๆครับ
อืม
มันก็มีช่วงไม่ดีช่วงดี แต่ก็ยังคงไปได้2-3ปีแรกเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ช่วงปีที่3ปีที่4ผมทำงานน้อยมาก
อืม
ยอดก็ตก
ค่ะ
ตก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  ช่วงเปิดสาขาเยอะเกินไป ตอนนั้นขยายไปประมาณ5สาขาครับ
ให้ผู้ชม ค่ะ
แต่ทุกสาขามันไม่ได้ดีเหมือนกันหมด
อืม
แล้วพนักงานก็ต้องใช้เยอะมาก
อืม
ช่วงนั้นก็
ค่ะ
เลยลดเหลือ5 5เหลือ1เลย
5เหลือ1ก็คือเปิดไป
ทีเดียวเลย
บวก5แล้วก็ลบ5ไปเลย
ใช่ครับ
พอเราเห็นแล้วว่าถ้าหลายๆสาขาเนี่ยอาจ จะไม่ดีนักแล้วก็ลบ5ไปเลยเนี่ยตอนนั้นเรายังไงเราต้องมีวิธีที่จะทำให้ตัวเองผ่านอุปสรรคตรงนั้นไปได้อย่างไร
ผมว่าก็ extreme เหมือนกันนะครับก็ดูดีๆ
เออ
เพราะว่าสินค้าผมมันเป็นสั่งตัด มันไม่ควรขยายสาขาเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าคนก็มาที่นี่ได้
ค่ะ
ผมไปขยายต่างประเทศดีกว่า
อืม
พอสาขาเดียวก็ service ง่ายขึ้น ปวดหัวน้อยลงครับ
ค่ะ
เครียดน้อยลง เพราะว่าต้องบริหารจัดการน้อยลง
อืม ทีนี้เราลองมาพูดถึงอีกฝั่งหนึ่งต้นทุนบูมบริหารจัดการเรื่องส่วนนี้อย่างไร
แปลกมากครับ
อ่ายังไงจ๊ะ
จากการทำธุรกิจ เรายังไม่เคยตั้งราคาเลยจนสินค้าทุกอย่างออกมาใหม่ คือตอนเราสร้างเนี่ย เราเลือกที่ดีที่สุดทุกอย่างจริงๆ
อืม
แล้วมันได้ราคาเนี้ย มันก็เลยต้องขายราคานี้
โอเค
ตามต้นทุนที่เราได้มาอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้น material ทุกอย่างที่เรานำมาประกอบเป็นกางเกงยีนของเราเนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อันนี้ใช่ครับ กระดุมผมก็ต้องไปหาที่ดีที่สุด
อืม
ผ้าก็ต้องหาจากโรงทอที่ดีที่สุด
อืม
กว่าจะเปิดแบรนด์วุ่นเรื่องนั้นเป็นปีเหมือนกันครับ
ค่ะ
ใช่
เพื่อจะเอาสิ่งที่ดีที่สุดซึ่งอาจารย์เชื่อว่าก็เป็นรากฐานที่ดีนะเพราะถ้าเราได้ดีที่สุดมาแล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้
ใช่เพราะ โมเดลเราตั้งไว้แล้วว่าแบรนด์เราจะขายของตามราคาจากสิ่งที่ได้อะไรเงี้ยครับ
อา ค่ะช่วงที่ทำโรงงานของที่บ้านเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนได้นำความรู้ตรงนั้นมาใช้อะไรบ้างไหม
ใช้ครับใช้เยอะเลย ทุกปีเวลาจบปีมาก็ต้องดู balance sheet account อะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็ดูค่าใช้จ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกไป
ค่ะ อืม และเรามีวิธียังไงที่จะให้ลูกค้าเขายอมที่จะบอกโอเคอ๋ออันเนี้ยมันคุ้มค่ามากๆเรามี
ทุกทางเลยครับ
ทางเช่น
เว็บไซต์ คอนเทนต์ Facebook IG ทำแคมเปญกับอินฟลูเอนเซอร์
ก็คือทำการตลาดทุกทาง
ทุกอย่าง
แล้วมีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะไหม
เยอะครับเยอะเป็นลูกค้าหลักเลยอะครับ 50%เป็นต่างชาติ 50%เป็นคนไทย ก็คนเขาก็พูดต่อกันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โชคดีเราจะดังอยู่สิงคโปร์ฮ่องกงใช่
ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างหนึ่งที่ต้องการที่จะส่ง message ให้กับ target ลูกค้าของเรา ในอนาคตล่ะ เรามอง SELVEDGEWORK เนี่ยเป็นอย่างไรในมุมของบุ๊ค
ผมมอง SELVEDGEWORK ว่าจะอยู่เป็น boutique store flagship store อยู่อย่างเงี้ยครับสยาม
ค่ะ
ถ้ามี partner ดีๆ ก็พร้อมที่จะขยายไปเมืองนอก แต่ก็อยากอาจจะไปตามร้านตัดสูทตามร้านดีๆ อะไรพวกเนี้ยครับ ที่เขาจะสามารถทำ
ค่ะ
service ตรงนี้ได้
มีอะไรที่เป็นข้อคิดที่จะให้ท่านผู้ชมหรือน้องๆที่รับฟังอยู่
คือถ้าจะเลือกทำอะไรแล้วเราตั้งใจมากเราทำแล้วมัน work มันต้องทำยาวอ่ะมันจะเป็นความรับผิดชอบทั้งชีวิตของเราอ่ะเวลาเลือกทำอะไร เลือกให้มัน balance กับไลฟ์สไตล์เราให้ดีที่สุด ผมว่าคำว่าโฟกัสอะสำคัญที่สุดตั้งใจแล้วอย่ายอมแพ้ ผมเชื่อว่าทุกคนถ้าจะโฟกัสอะไรจริงๆ มันยังไงก็ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
จากโรงงานยีนที่เป็นแมสนะคะกลายมาเป็นแบรนด์ดังที่เริ่มจากตัวของเขาเองเนี่ยเป็นอย่างไรก็น่าจะได้รับความรู้ความสนุกสนานสำหรับคราวหน้านะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับธุรกิจอะไรนั้นรับรองว่ามีประโยชน์ได้ความรู้และสนุกสนานเช่นเคยเราพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน